ทำไมแล้ว ให้ออกไปข้างนอกทำไมไม่ไปล่ะเนี่ยว่านอนเนี่ยวันมานอนในบ้านทำไมลูกหืม ออกไปข้างนอกที่เราเนี่ยพากันนอนข้างในตะวันหืมเดี๋ยวกัดรองเท้าแม่น่ะหืม หืมโน่นอนเลยบัน บอกให้ออกไปก็ไม่ไปเลยบันอืม ไป ออกไปข้างนอกดู เดี๋ยวกัดรองเท้าแม่น่ะ อืมแม่ไม่ไว้ใจ เดี๋ยวกัดรองเท้าแม่ ของแม่เหลือคู่เดียวเองซื้อมาสี่ห้าคู่หนูกัดของแม่หมดเลย หนูพากันออกไปซะลูก ออกไปซะลูก ออกไปซะ ออกไปซะ ไปออกไป <laughs> โอ้ยดูนะพี่น้องเอ้ย ดูนะดูนะ ไม่ยอมออกไปข้างนอกวันนี้จะทำยังไงดีล่ะ ทำยังไงดีล่ะบัด เดี๋ยวพ่อมานะไปดูพ่อไป พ่อกำลังมาลูกไปดูพ่อเด้อ ไปไปหาพ่อไป เร็วเร็ว ไป ลุกลุก ลุก ทำไงดีล่ะบัดนอนเฉยเลยบัด นอนเฉยเลยบัด ไป ไม่ใช่อะไรหรอกแม่กลัวกัดรองเท้าแม่นะ ไม้เมยนี่กัดหมดเลยนะโต๊ะเตอะนี่ไม่เหลืออะไรเลยเนี่ย ตื่นเช้ามาไม่เหลืออะไร กัดหมด นอนเฉยเลย นอนเฉยเลยไม่ยอมหรอก ออกไปข้างนอกลูก ไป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  ออกไปซะลูก ลุกลุกพากันลุกเร็ว ลุกเร็วลุกเร็วลุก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  ลุกเร็วลุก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 ทำไมพากันนอนแบบนี้ล่ะลูก ลุกเร็ว ไปดูซิพ่อมาหรือยัง ไปไปดูไหมไปดูหน้าบ้านหน่อยซิลูกไปไปลุกไปดูหน้าบ้านหน่อย ลุกไปดูหน้าบ้านให้แม่หน่อยว่าพ่อมาหรือยัง ไปเร็ว นะ เสียงคล้ายๆแมวใช่ไหม เหมือนแมวมันร้องน่ะใช่ไหมลูกน่ะ น่ะไปดูซิแมวมาหรือเปล่าแมวมา ไปดูซิแมวมาหรือเปล่าไปดูซิ ทำไงดีล่ะบัดไม่ยอมออกไปบัดหืม จะให้แม่ทำยังไงไม่ยอมออกไปข้างนอกเลย ให้แม่ทำยังไงดีล่ะหืม หืม <coughs> ไม่ฟังเลยไม่ฟังคำสั่งแม่เลยฟังแต่คำสั่งพ่อ ไปลุกเร็วลุกไปลุกไปเอาลุกอุ้มหนึ่งสองสามลุกไปลุกเร็ว <coughs> ไปเร็ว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 ลุกหนึ่งสองสามไปใครจะไปก่อนกันเร็วอืม ไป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  เดี๋ยวลุกเร็ว <coughs> ไป ไปเร็วไปดูซิหน้าบ้านมีใครมาหรือเปล่าไปดูประตูหน้าบ้านให้แม่หน่อยปะ ไปเร็ว ไปลูกป้าคนเก่งเนาะเก่งตัว เป๊ปซี่เก่งโซดาก็เก่ง ลุกเร็ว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 เออเก่งเก่งเก่ง ลุกลุกลุกนานอ่าอ่าไปเร็วไปเร็วเออโซดาลุกอืมไม่ต้องมา ปิดหน้าไปเร็วไปเร็ว ไปน่ะน่ะเป๊ปซี่ไปเร็วไปดูสิเป๊ปซี่ใครมา อู้อู้อู้ ไปดูเร็วเร็วเร็ว อืม